สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะครับ ก็ มีโอกาสนะครับ ได้จะไปทำบุญนะครับ ไปที่วัดหลวงพ่อนะฮะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูไปชมนะครับ ที่วัดหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
นะครับถ้าเกิดมานะครับ หรือว่าให้ปักหมุดไปถ้าเกิดมาไม่ถูกให้ดู ป้ายนะครับซุปเปอร์บอลรีสอร์ทนะครับ เห็นป้ายแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับผมหรือถ้าเกิดใคร ปักหมุดได้ก็ไปตั้งเป็นวัดสังฆปรีดีเลยนะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปวัดหลวงพ่อเลยครับผม อันนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงวัดแล้วนะครับ นี่ครับเดินมาเราก็จะเจอ พ่อปู่นะครับท้าวเวสสุวรรณนั่งบันดาลทรัพย์อยู่ด้านหน้านะครับผม สาธุสาธุนะครับ นี่ครับวัดสังฆปรีดีนะครับ เราก็เข้ามานะครับ บรรยากาศวัดร่มรื่นนะครับ ตอนนี้นะครับโบสถ์ก็ใกล้เสร็จ 100% แล้วนะครับ เป็นการร่วมบุญนะครับจากพี่น้องพ่อแม่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ของชาว ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ศรัทธาหลวงพ่อนะครับ แล้วก็กำลังขึ้นนะครับพญานาคเก้าเศียรนะครับ หน้าโบสถ์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตนะครับ หาที่จอดรถก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น พ่อปู่แม่ย่านะครับ จะมีการบวงสรวงที่ 20 กุมภานี้นะครับ พ่อปู่ศรีสัตบาลนาคานะครับ กับแม่วิริยะนาคีนะครับผม นี่ครับสองท่านนะครับ ใครอยากเปิดโชคเปิดลาภนะครับ มาได้นะครับวันที่ 20 นะครับ
สำหรับคนที่มาถึงแล้วนะครับก็ จุดแรกนะครับไหว้พระตรงนี้ก่อนนะครับ จุดธูปนะครับเก้าดอกนะครับ ไหว้พระนะครับไหว้พระ เสร็จแล้วก็จุดธูปเก้าดอกนะครับเด้อไปพ่อปู่ฤาษี นี่นะ เสร็จแล้วก็ นะครับ มาขอพรนะครับบนบานศาลกล่าวนะครับขอพ่อปู่เลยนะครับ นี่ครับท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ พ่อปู่ท้าวเวสนะครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวเราพา มาชมโบสถ์นะครับ ที่ พ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยกัน คนละนิดคนละหน่อยนะครับสร้างโบสถ์นะครับ นี่นะครับ นี่คือโบสถ์นะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็น นาคราชนะครับ เก้าเศียรนะครับ บรรจุหัวใจพญานาคราชนะครับเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเป็นนาคราชนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นโบสถ์นะครับ นี่เป็นนาคราชนะครับรอบโบสถ์นะฮะ <coughs> เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นพระเจ้าใหญ่นะครับ ที่ เราเนี่ย นี่นะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังนะครับลงเป็นยันนะครับ ผนังโบสถ์นะครับยันตะกร้อนะครับ
เมื่อเป็นเช่นนั้น
ตอนนี้กำลังก่อสร้างนะครับ
ความเป็นพระราชสงฆ์อำนาจวาสนา
นี่ครับ
แทนที่จะมุ่งเติมเต็มบ้านของลูกเสือหลังหนึ่ง ยิ่ง
โบสถ์มหาอุดนะครับ
วงกลม